สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้เรามารีวิวไฟถนนจากแบรนด์ Modi Solar หรือว่า Modi เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar นะครับ รุ่นที่ผมใช้นี่เป็นรุ่น สามสิบ วัตต์นะฮะ ซึ่งจะให้ความสว่างได้นานถึงเช้าแล้วก็สว่างค้างนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมสั่งมานะด้วยราคาที่เป็นราคา flash sale นะครับ ก็อยู่ที่ สามร้อย นิดๆนะฮะ ตัวที่ผมได้มาเป็นขาเหล็กนะครับ ผมสั่งขาเหล็กมา ซึ่งการใช้งานนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับ จากแบรนด์ Modi Solar นี้นะฮะ นี่นะครับ สว่างค้างสว่างถึงเช้านะครับ สว่างได้นานสูงสุดมากกว่า สิบสอง ชั่วโมง และเปิดปิดอัตโนมัตินะฮะ ตัวของแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแบบ monocrystalline นะครับ แล้วก็ตัวของแบตเป็นแบบลิเธียมฟอสเฟตนั่นเองนะครับ ตัวกล่องจะมีขามาให้และอุปกรณ์ที่เราจะต้องจำเป็นในการติดตั้งนะครับ ขาที่ผมสั่งเป็นขาเหล็กนะฮะ อุปกรณ์ที่เราอาจจะมีเสริมก็คือน็อตหัวร่มปลายสว่านนะครับขนาด หนึ่ง นิ้วนะ ขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ ใช้สำหรับติดตั้งในงานเหล็กนะฮะ ส่วนถ้าใครติดตั้งบริเวณที่เป็นไม้นะครับ ก็สามารถใช้อุปกรณ์ในกล่องได้เลยนะครับ นี่นะครับ แผงโซลาร์เซลล์เป็น monocrystalline นะครับ นี่ ด้านหน้าของไฟติดถนนนะฮะ โซลาร์เซลล์ของ Modi Solar นะครับ ก็จะมีแผ่นฟิล์มหุ้มมานะครับ ซึ่งเราจะต้องลอกมันออกก่อนการติดตั้งนะฮะ นี่นะครับ การติดตั้งซึ่งเราจะต้องเอาตัวของไฟไปตากแดดสักหนึ่งวันก่อนนะครับ ถึงจะทำการติดตั้งนะครับตัวนี้นะฮะ เอาไปตากแดดก่อนหนึ่งวันนะครับ แล้วเราก็ทำการยึดกับขาที่จุดติดตั้งของเรานะครับ โดยจุดติดตั้งเนี่ยจะต้องมีแสงแดดส่องถึงนะฮะ ผมจะติดตั้งไว้ที่หน้าบ้านนะครับ ตรงเสาหน้าบ้านแล้วกัน เพื่อที่จะส่องถนนได้นะครับ นี่นะครับ พอติดตั้งเสร็จนะฮะ ผมใช้น็อตหัวล่มนะครับ ปลายสว่านติดตั้งนะครับ โดยที่ครั้งแรกนะครับ เราจะต้องเปิดปุ่มสีเขียวก่อนหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ เปิดให้มันทำการชาร์จตัวเองนะครับ แล้วก็ตัวของโคมไฟนะครับ ก็จะเปิดปิดอัตโนมัติ โดยนะครับ ถ้าแผงโซลาร์เซลล์ด้านหลังเนี่ยไม่ได้รับแสงอาทิตย์หรือว่าแสงไฟใดๆนะครับ มันก็จะสว่างอัตโนมัตินั่นเองนะครับ แสงน้อยอะไรประมาณนี้ก็จะสว่างอัตโนมัตินั่นเองนะครับ หากใครที่ติดที่บริเวณถนนที่มีไฟถนนส่องถึงนะฮะ อาจจะไม่ติดนะในวันที่ไฟมากนะครับ ก็ควรติดในบริเวณที่ไฟไม่ได้ส่องตัวของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สว่างถึงเช้าแน่นอนนะฮะ เพียงแค่ชาร์จไว้หนึ่งวันนะครับ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สำหรับแบรนด์นี้นะครับ Modi Solar หรือว่า Modi เอ็กซ์ เอ็ม แอล Solar